ครับใช่ครับก็อันนี้ผมก็ โดนเองด้วยเหมือนกันเหมือนตัวอย่างที่ผมโพสต์ให้ดูอะครับที่ว่าภาพที่ผมเอาไปลงพื้นที่หรือทำงานอะไรอย่างงี้ก็ถูกเอามาตัดต่อเพื่อที่จะมาโพสต์ด้อยค่าแต่ก็อย่างที่ของผมเนี่ยก็อาจจะโดนแค่ติดตามในโลกออนไลน์แต่ว่ายังไม่ได้ไปไล่ติดตามในโลกความเป็นจริงถ้าโลกจริงๆก็มีหลายคนที่โดนติดตามที่สะกดรอยตามตั้งแต่บ้านที่พักจนถึงที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเขาเข้าถึงฐานข้อมูลของรัฐด้วย
อืม
ก็คือฐานข้อมูลที่เป็นทะเบียนราษฎร์
อืม
ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับราชการ ข้อมูลที่ แม้แต่การเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับเขายังรู้เลยครับเพราะผมก็เห็นอยู่ว่ามันมีการทราบถึงข้อมูลเวชระเบียนโรงพยาบาลด้วย
อืม
มันจากการที่ว่าสร้างเนี่ยมีทั้งทหารและตำรวจทำให้เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลายอย่างในนามของความมั่นคงโดยที่เราตั้งคำถามไม่ได้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไรเขาจะตอบแค่ว่าความมั่นคง
โอ้ อืม อา อืม
แต่ปรากฏว่าใช้มาเพื่อภารกิจแบบนี้
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ